ภารกิจสำนักงานเกษตรอำเภอหนองนาคำ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 ตุลาคม 2568 นายสุรินทร์ คิมสนิท เกษตรอำเภอหนองนาคำ พร้อมด้วยนางสาววิมลวรรณ สาล่า นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ลงพื้นที่ตำบลกุดธาตุ เพื่อสำรวจความเสียหายในพื้นที่ประสบภัยพิบัติด้านพืช ร่วมกับคณะกรรมการตรวจสอบความเสียหายด้านการเกษตรระดับตำบล โดยมีเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติได้รับความเสียหายสิ้นเชิงจำนวน 103 ราย เนื้อที่เสียหายทั้งหมด 406 ไร่ 3 งาน วันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2568 นางสาววิมลวรรณ สาล่า นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ลงพื้นที่เยี่ยมและติดตามการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สผก.หลัก อำเภอหนองนาคำ แปลงนางอนงค์ อินแพง ตำบลขนวน อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น วันที่ 24 ตุลาคม 2568 นายสุรินทร์ คิมสนิท เกษตรอำเภอหนองนาคำ พร้อมด้วยนางสาววิมลวรรณ สาล่า นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ โดยมีมติในที่ประชุมเห็นชอบให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้านพืชจำนวน 103 ราย